ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติอนุบัญญัติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลำดับนั้นภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนั้นไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์รับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพวกภิกษุฉัพพคีว่า ภิกษุทั้งหลาย ทราบว่าพวกเธอกล่าวพรรณนาคุณความตายให้อุบาสกฟังจริงหรือ ภิกษุเหล่านั้นทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ทรงตำหนิว่า โมฆะบุรุษทั้งหลาย การกระทำของพวกเธอไม่สมควร ไม่คล้อยตาม ไม่เหมาะสม ไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ ไม่ควรทำ ไฉนพวกเธอจึงกล่าวพรรณนาคุณความตาย ให้อุบาสกฟังเล่า โมฆะบุรุษทั้งหลาย การทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้